สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ที่ดินสวนเกษตรอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี แปลงนี้ แปดร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา ลดราคาพิเศษอยู่ที่ตารางวาละ สี่พัน บาทค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินอยู่ในโครงการสวนเกษตรค่ะ อยู่ที่ตำบลวัดหลวง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากสี่แยกพนัสนิคมประมาณ สิบสอง กิโลค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่ที่ดินแปลงนี้นะคะ ใช้ถนนสุขประยูรหมายเลข สามหนึ่งห้า ค่ะ ที่กิโลเมตรที่ สิบหก นะคะ จะมีถนนเลียบคลองชลประทานค่ะ เลี้ยวเข้าสู่ถนนเลียบคลองชลประทานค่ะ ฝั่งทางไปวัดเขาคีรีรมย์ ซอยโครงการสวนเกษตรนะคะ จะอยู่ก่อนถึงวัดเขาคีรีรมย์ค่ะ ซอยสวนเกษตรนี้นะคะ ทั้งซอยจะเป็นที่ดินจัดสรรค่ะ แต่ว่าไม่มีเก็บค่าส่วนกลางนะคะ ตรงเข้ามา สี่ร้อย เมตร ที่ดินจะอยู่ด้านขวามือค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ สองไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวา หรือ แปดร้อยยี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ตารางวาละ สี่พัน บาทค่ะ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะคะ กว้าง หกสิบสี่จุดห้า เมตร ลึก ห้าสิบเอ็ด เมตรค่ะ รูปแปลงนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมตามที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีการถมไปแล้วค่ะ หรือจะถมเพิ่มอีกเล็กน้อยก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่กำแพงที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ไล่มาจนถึงเสาที่มีป้ายสีเหลืองติดอยู่นี้ค่ะ แนวเขตฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีรั้วลวดหนามล้อมไว้ค่ะ ส่วนด้านหลังของที่ดินนะคะ จะติดกับคลองของโครงการค่ะ ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ตารางวาละ สี่พัน บาทค่ะ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด แปด สอง ได้เลยค่ะ แปลงนี้นะคะ มีระบบสาธารณูปโภคครบค่ะ มีทั้งไฟฟ้าแล้วก็ประปาของอบต.ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วหลายหลังเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ สองไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวา หรือ แปดร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา ตอนนี้ลดราคาพิเศษอยู่ที่ตารางวาละ สี่พัน บาทค่ะ ที่โครงการสวนเกษตร ตำบลวัดหลวง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ